สวัสดีค่ะ ขณะนี้ทุกๆท่านนะคะอยู่กันที่งานเสวนาวิชาการในหัวข้อพรรคการเมืองสร้างชาติค่ะ และประชุมชี้แจงแนวทางการดำเนินกิจการของพรรคการเมืองค่ะ และที่สำคัญนะคะการจัดงานครั้งนี้ค่ะ จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนั่นเองค่ะ และนี่คือบรรยากาศภาพรวมนะคะก่อนที่จะพาเข้าสู่ห้องประชุมแกรนด์บอลรูมค่ะ
ในนามสื่อมวลชนครับได้มีโอกาสมาร่วมประชุมนะครับท่านหัวหน้าพรรคประชาไทยดรบุญยงจันทร์แสงครับวันนี้รายละเอียดนั้นเราจะเก็บภาพและบรรยากาศในการประชุมวันนี้ทั้งวันเพื่อสร้างพรรคประชาไทยให้เป็นสถาบันทางการเมืองให้จงได้นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ครับผมดรบุญยงจันแสงหัวหน้าพรรคประชาไทย ได้มีโอกาสมาร่วมประชุมกับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ในการที่จัดเสวนาวิชาการเรื่องพรรคการเมืองสร้างชาติซึ่งมีอีกหลายพรรคการเมืองที่จะมาร่วมเสวนาในวันนี้ วันนี้พรรคประชาไทยมีความคิดเห็นดังนี้ครับ พรรคการเมืองสร้างชาติเนี่ย มันจะต้องสร้างพรรคให้เป็นสถาบันการเมืองให้เป็นสถาบันหลักเป็นการศูนย์รวมอุดมการณ์ผู้มีอุดมการณ์เดียวกันในทางการเมืองเข้ามาร่วมกันขับเคลื่อนพรรค นะครับให้เป็นพรรคที่สร้างชาติแล้วสามารถที่ทำให้ประเทศชาติเข้มแข็งพรรคการเมืองมีส่วนสำคัญที่สุดในการที่จะทำให้บ้านเมืองประเทศชาติประชาชนพี่น้องมีความอยู่ดีกินดีเข้มแข็งนั่นคือพรรคการเมืองต้องเป็นผู้ที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองและต้องเป็นสถาบันการเมืองในอนาคตต่อไปพรรคประชาไทยหวังว่าในอนาคตเราจะเป็นสถาบันการเมืองอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับขอบพระคุณมากครับ
เรียนผู้ดำเนินรายการ เรียนท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง ด้วยความเคารพขอบคุณนะครับที่อยู่เป็นเพื่อนกัน กับผมนาย Wichit Dittaprasop ครับ ตัวแทนพรรคประชาไทย เปลี่ยนมาหลายพรรคครับท่านนะ วันนี้ลงตัวที่ประชาไทย ต้องกราบขอบพระคุณท่านดรบุญยงจันทร์แสงท่านกลับไปก่อนแล้วนะครับ เอ่อ ผมมีประเด็นอยู่สามประเด็น ขอใช้เวลาไม่เกินห้านาทีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยพรรคการเมือง เมื่อเช้า ผมไม่ได้ถามที่ประชุมไปแล้วว่า มาตราห้าสิบเจ็ด ขออนุญาตไม่อ่านทั้งหมดนะครับ เรื่องการกำหนดนโยบาย ปรากฏว่า ไม่อยากจะเอ่ยพรรคไหนล่ะครับตอนนี้ทุกพรรคการเมือง แต่ในนี้มีบทลงโทษด้วย ปรับเท่านี้วาระเท่านี้เรียนถามท่านด้วยความเคารพข้อหนึ่งก่อนว่า ขณะนี้มีพรรคการเมืองถูกปรับแล้วหรือยัง เพราะหลายพรรคการเมือง ไม่ได้ทำตามนี้เลย ประการที่สองย้อนไปที่ผมเคยเป็นคณะอนุในการยกร่าง ฉบับที่สอง วันนั้นผมจำได้ว่าผมเสนอท่านกกตไปสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่ง ยกเลิก primary vote ระดับเขตให้ไปเป็นจังหวัดจุดเดียว ผมอยากจะขอมือท่านทั้งหลาย ปรบมือให้กกตหน่อยครับ ดังๆเถอะครับดังๆเถอะครับ มิฉะนั้นแล้วไปทำทุกเขตตอนนั้นโอ้โหยุ่งยากมาก อันนี้ผมด้วยความเคารพไปเปิดเทปผมดูได้เลยผมเป็นคนเสนอนะห้องประชุม อีกข้อหนึ่งทุกพรรคการเมือง ให้ยกเลิกค่าเก็บค่าบำรุงพรรค ปรากฏว่าไปดูมาตราสาม เก็บ เท่าไหร่ครับ ยี่สิบบาท ต่อปี อยากจะเรียนถามท่านกกตที่ไปร่วมประชุมวันนั้นว่า ด้วยเหตุผลใดครับห้อยไว้ยี่สิบบาท ทำไมไม่ยกเลิกเลยล่ะครับ เพราะอะไร ถ้าท่านจะอ้างรัฐธรรมนูญ ผมอ่านละเอียดยิบเลยครับ ไม่มีมาตราไหนบอกว่าให้เก็บเงินจากการเป็นสมาชิกพรรค ด้วยความเคารพครับว่า ในการยกร่างกฎหมายทั้งหมดนั้น อยากจะเรียนท่านกกตท่านเป็นหลัก ในการเข้าประชุมชี้แจงในสภา ต่อไปนี้ขอความกรุณาด้วยครับให้ฟังเสียงจากพรรคการเมืองด้วย อย่างยี่สิบบาทไม่ควรเหลือแล้วครับเหลือเพราะเหตุใดวันนี้ขอคำตอบด้วยขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ ต่อคำถามที่หนึ่ง